สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสกฟู้ดนะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำมะพร้าวกวนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาตินะคะ หวานมันเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอดใช้มะพร้าวทึนทึกขูดค่ะแบบนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม และงาขาวคั่วค่ะ อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เราก็จะมีน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ใส่ลงไปในภาชนะของเราเลยค่ะ เราก็จะใช้เป็นกระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระทะทองเหลืองก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวหรือน้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลให้งวดค่ะ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปด้วย แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลให้งวดค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลเริ่มงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกลงไปค่ะ อันนี้ก็ให้มันมีความเดือดอีกเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไปค่ะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กวนมะพร้าวของเราค่ะ ให้เหนียวแล้วก็แห้งค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ แล้วก็กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามะพร้าวของเราจะมีความแห้งแล้วก็ความเหนียวเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เราก็สามารถจะนำไปทำไส้ขนมต่างๆได้นะคะ เช่น ขนมใส่ไส้ ขนมต้ม เราก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะทำเป็นรูปมะพร้าวกวนนะคะ ไว้ทานเล่นๆค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ผัดจนได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่งาขาวคั่วลงไปค่ะ เพิ่มความหอมให้กับตัวมะพร้าวกวนของเรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ มะพร้าวของเราที่กวนไว้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ อันนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้มะพร้าวของเราอุ่นกว่านี้ก่อน แล้วก็นำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ พอมะพร้าวของเราค่ะ เริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดเล็กแล้วก็ใหญ่ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยนะคะ เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ขนาดพอคำค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอทำให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มะพร้าวกวนของแอดนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ รสชาติหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ